สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการ separate ไฟล์แบบการ separate ไฟล์เนี่ย แล้วการ compile ที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับ ก่อนอื่นเราใช้ใน code block นี่แหละครับ ง่ายดี หรือคุณจะใช้แบบธรรมดาก็ได้ แต่ในที่นี้ตั้งแต่นี้ไปผมก็จะใช้โน้ตเอ่อ code block นะครับผม ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new แล้วก็ไปที่ project ครับ สร้าง project ขึ้นมาใหม่อันหนึ่ง console application โอเค C++ yes project ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ที สิบหก นะครับผม โอเคครับ ผมก็จะกด คุณก็เลือกนะครับว่าคุณจะเซฟไว้ที่ไหน จากนั้นผมก็กด next finish โอเคครับ เราก็จะได้ source file มาอันหนึงชื่อชื่อ main นะครับผม แล้วใน main เนี่ยผมก็จะทำการเขียนโปรแกรม delete นะครับ ผมเขียนโปรแกรมปุ๊บ เสร็จละ เร็วไหมครับ ผมก็จะกด save ผมก็จะลอง run ดู เห็นไหมครับ มันขึ้นบอกว่า coordinate x y is สิบสอง กับ หกสิบแปด แค่นี้นะครับ โปรแกรมนี้ก็เหมือนกับโปรแกรมเดิมผ่านมา ผมไม่อยากให้คุณเสียเวลาต้องมานั่ง ผมพิมพ์ด้วย skill เด็กอนุบาลนะครับ ก็คือว่าตัวนี้ก็จะมี structure อันนึง pointer ก็มี x y z แล้วตัวนี้ก็จะเป็น point ก็เป็นฟังก์ชันอันนึงนะครับที่ print ไอตัว element ของพวกนี้ออกมา แล้วตรงนี้มันก็ไม่มีแล้วมากก็แค่ print ตรงนี้ออกไปซะ แค่นี้ครับผม อืม แค่นี้นะครับฟังก์ชัน print ก็จะมี cout print ตรงนี้แล้วก็ print ตรงนี้ แค่นี้แหละครับจบ โอเคครับ เรามาดูวิธีการ separate ไฟล์แบบที่ถูกต้องกันก่อน มันจะต้องทำยังไงเราจะต้องทำอย่างนี้นะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นไฟล์เดียวที่คุณมีใช่ไหม คุณจะต้องแยกออกมาเป็น สาม อย่างก็คือ header file function definition แล้วก็ main มันหมายความว่ายังไง main เนี่ยก็คือตัวกลางนี้ใช่ไหมครับที่คุณสร้างมา แล้วส่วน header file นี้มีอะไรบ้าง header file ในที่นี้ก็จะมีอ่า structure point นะครับ แล้วก็จะมี function definition พอคุณ พอคุณสร้าง main ไม่ใช่ function definition function prototype พอคุณเขียนโปรแกรม main เนี่ย คุณก็จะไม่ต้องมีอันนี้อยู่ในโปรแกรมให้รกตาแล้วใช่ไหมครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ header file ก็จะมี function prototype symbolic constant หรือว่าคุณจะใช้ define แบบ const ก็ได้ หรือจะเป็น structure declaration class declaration template declaration แล้วก็ inline function ทำไม inline function มันอยู่ในนี้ได้ เพราะว่า inline function มันมีแบบลิงก์พิเศษอยู่นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าลิงก์พิเศษที่ผมพูดถึงนี้มันหมายความว่าอะไร แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาสร้างกันก่อนว่า header file ใช่ไหม คุณก็ไปที่ คุณก็ไปที่นี้นะครับ file new แล้วก็ไปที่ file จากนั้นก็เลือก C C++ header แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ next มันก็ถามว่า file name with full path โอเค ลองกด browse ดังนั้นเราก็จะเก็บไว้ที่ ที สิบหก นะครับ file name สมมติว่าตรงนี้ผมให้เป็น head หนึ่งนะครับ head หนึ่งแค่นี้แหละครับ แล้วก็กด save มันก็จะเป็น .h ให้เรานะครับ จากนั้นก็กด finish เราก็จะได้ head หนึ่งมาอันนึงนี่ครับ header แล้วก็ .h ตรงนี้ที่มันสร้างโค้ดมาให้เรานี้หมายความว่าอะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับ แต่ก่อนอื่นเรามาใส่ตรงนี้กันก่อน ซึ่งก็คือว่าสิ่งที่เราจะใช้ก็จะมี structure point ใช่ไหม ผมก็จะทำการ copy ตรงนี้มา แต่ก่อน copy ก็จะ comment ตรงนี้ซะว่าให้รู้ว่าไอ้ที่เรา comment เนี่ยมันไปอยู่ที่ header file เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับผมก็เป็น structure point แล้วมีอะไรอีกบ้าง function prototype นะครับผม function prototype ใช่ไหม ก็จะ copy มาแล้วก็จะมาวางในนี้นะครับ จากนั้นมีอะไรบ้างแค่นี้ครับ header file ของเราไม่มีอะไรมาก เพราะว่า header ก็คือเวลาเรา include ออกมาใช่ไหมครับ มันก็จะเอา header file เนี้ยมาไว้ในนี้นะครับผมคล้ายๆที่เรา include iostream แล้วส่วน function definition จากตรงนี้นะครับ ผมก็จะย้ายไปไว้อีกไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่าเดี๋ยวครับ ต้องเซฟก่อนครับกด Ctrl S แล้วก็ S ตรงนี้ คุณไปที่ไฟล์แล้วก็ new ไม่ต้องไฟล์ก็ new ครับ new ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ไปที่ empty file จากนั้นมันถามว่าจะใส่ใน project active project นี่ไหมก็ yes I want to include ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าต้องเป็น .cpp นะครับ ในที่ผมก็จะเป็นอ่า funcdef cpp แบบนี้ครับ ผมกด save ออกไปก็กดโอเค แล้วก็จะมี func definition ตรงนี้เห็นไหมครับ คุณสังเกตเห็นว่าใน control panel ของคุณเนี่ยในใน management management here we go ใน management เนี่ยก็จะมี function def แล้วก็ main แล้วก็ header file คุณมี สาม ไฟล์แล้วใช่ไหมครับ เหมือนใน PowerPoint ที่ผมสร้างมาตรงนี้ที่เราต้องการจะให้มันเป็นแบบนี้ครับ ก็ header file main แล้วก็ function definition function definition ก็จะมีนี่ครับจากตรงนี้ก๊อปมาเลย ก็คือว่า main ตรงนี้นะครับ ผมก็จะ copy ตรงนี้มาทั้งหมด copy มา แล้วตรงนี้ comment มันซะ แค่นี้ครับ ดังนั้น main ของเราก็มีแค่นิดเดียว เห็นไหมครับ แล้วก็จะมาไว้ที่ function definition แล้วก็วางเข้าไป แล้วคุณรู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะใช้ cout ไม่ได้ มันจะใช้ endline ไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะต้องใส่ตรงนี้มันก่อน ก็คือว่า iostream แล้วก็ using namespace std ดังนั้นมันไอตรงนี้มันก็จะสามารถเรียกใช้ cout กับ endline ได้นะครับผม มีอะไรอีก ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะลองรันดู มันจะรันไม่ผ่านนะครับแต่ผมจะบอกว่าทำไมรันไม่ผ่าน ผมจะกด เอฟ หก รันดู เห็นไหมครับบอกว่า point was not declared in this scope ดังนั้นมันไม่เจอ point ใช่ไหม แต่ว่า point เราอยู่ที่ header หนึ่ง h นะครับ ในที่นี้ถ้าคุณไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ เราลบมันไปก่อนก็ได้นะครับผม ไม่เข้าใจตรงนี้ก็ลบไปก่อน เพราะว่า code block มันสร้างมา เราไม่ได้เรียกให้มันสร้างแต่มันดันสร้างมาให้เรานะครับผม เอาตรงนี้ก็จะดูแบบไม่น่ากลัวขึ้นมาละ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ include มันซะ ชื่ออะไรล่ะ head หนึ่ง h ใช่ไหมครับ head หนึ่ง h แต่ว่าคุณจะใส่ angle bracket ตรงนี้ไม่ได้ครับ ถ้าสมมติว่าคุณใส่ angle bracket ตรงเนี้ย มันจะทำการหาที่เดียว ซึ่งก็คือมันจะทำการหาที่ที่เราตั้งไว้ ซึ่งก็คือเนี่ยครับ code block library G C C min w สามสิบสอง include C plus อะไรก็ว่ากันไป เห็นไหมครับ ไฟล์ทั้งหมดมันจะหาตรงนี้ ถ้ามันไม่เจอ h header หนึ่ง h มันก็จะขึ้นบอกว่ามันไม่เจอนะครับ ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันบอกว่า no such file or or directory มันไม่เจอในนี้ แต่ว่า header file ของเราเนี่ย มันอยู่ที่ ที สิบหก ใช่ไหมครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ header หนึ่ง ดังนั้นคุณจะต้องใส่เป็น double quote นะครับ ถ้าคุณใส่เป็น double quote เนี่ย มันจะหมายความว่า โอเคนะ ตอนแรกนะ ฉันจะไปหา header หนึ่ง h เนี่ย ไปในไฟล์เดียวกับที่ที่อยู่ main dot cpp ซึ่ง main dot cpp เนี่ย มันก็อยู่ในที่ ที สิบหก ใช่ไหม ดังนั้นถ้ามันไปเจอ header หนึ่งเนี่ย มัน มันก็จะหา header หนึ่ง จากในโฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับ ดังนั้นมันก็จะเจอ header หนึ่ง พอมันเจอ header หนึ่ง คุณสังเกตดูว่า header หนึ่ง ของเราเนี่ย มันมี struct float แล้วก็ void print ใช่ไหมครับ ดังนั้นไอตัวเนี้ยมันก็จะต้องการ header หนึ่ง เหมือนกัน เพราะว่ามันจะต้องรู้ว่าไอ structure declaration เนี่ยมันคืออะไร ดังนั้นผมก็จะต้องใส่ include มาตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าผมไม่ใส่ include ผมจะลองรันดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ มันก็เอ่อ compiler มันก็จะบอกว่า p was not declared in this scope ดังนั้นผมก็จะต้องใส่ include มันมาซะ include ต้องเป็น angle ครับ header หนึ่งเห็นไหม compiler บอกรู้ว่ามันรู้แล้วว่าเราจะกำลังจะทำอะไร มันก็เลยขึ้นมาให้ดู โอเคครับ กด run หน้าทุกอย่างทำงานถูกต้อง โปรแกรมนี้ทำงานถูกต้องทุกอย่างนะครับ กด enter เข้าไป แค่นี้นะครับ เรามาทบทวนกันดูอีกที แล้วทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีไฟล์หลาย ๆ อันเนี่ย แล้วถ้าคุณทำแบบนี้ เวลาคุณแก้ไขใช่ไหม คุณก็แก้แค่ตรงนี้ header file ตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ มันก็สามารถถ้าคุณแก้ตรงนี้ที่เดียว ที่นี่ก็เหมือนกัน ที่คุณ include มาตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม แล้วที่นี่ก็เหมือนกันนะครับผม แล้วไอ้ C++ ยังมีอะไรที่พิเศษมากกว่านั้นอีกนอกจากที่จะให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นแล้ว ก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผมลบไปเมื่อกี้มันก็จะคือว่าอ่า define มันจะหมายความว่าอย่างนี้นะครับ define แบบนี้ครับ define แบบนี้ แต่ก่อนที่จะมา define นะครับ ผมว่าเรามาดูอะไรอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก่อน ซึ่งก็คือว่า ตรงนี้ตรงนี้ผมไม่ได้ magic นะครับ ตรงนี้ผมรันมันผ่านใช่ไหมครับ โอเคครับ มันผ่านแค่นี้จบ กด enter จบ ไม่กด enter ครับ ก็คือว่าตรงนี้จะจากนี่ครับ get ch ผมจะ comment มาซิซะผมจะลองรันดูเห็นไหมครับ แล้วก็จะได้โปรแกรมทำงานถูกต้องทุกอย่าง โอเคครับ ไม่คอมเมนต์แล้วลบมันเลย จากนั้น ถ้าสมมุติว่าผม include header one h ซึ่งก็หมายความว่ามันเอาไอเนี้ยใช่ไหมครับ มา include ไว้ในนี้ main dot h ถ้าสมมติว่าผมยังมีประกาศมันอยู่อีกแบบนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะกด Ctrl S นะครับ ผมก็จะลองรันดู เห็นไหมครับ มันบอกว่า redefinition of struct point ก็หมายความว่า โอเค ตรงนี้มันมี struct point พอมัน มัน มัน include header one dot h เนี่ย ก็คือมันมีเนี่ยครับ structure point แล้วก็มัน แล้วมันมาเจอตรงนี้อีก มันก็บอกว่า redefine ครับ คุณจะเจอปัญหา เพื่อให้ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งคุณสามารถทำได้โดยการ define มันซะแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมอธิบายไม่ถูกซะทีเดียว ไม่ใช่ define นะครับ คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าคุณต้องการสร้าง header file มาอีกอันหนึ่งนะครับ คุณก็ไปที่เอา file new แล้วก็ file แล้วก็ header file แบบนี้ครับ กด next full โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น test dot h แบบนี้ครับ กด finish header file ของเราก็จะมี สอง อันแล้วครับ ตอนแรกมี header หนึ่ง h แล้วก็ test dot h ใช่ไหมครับ ผมจะลบตรงนี้ออกซะครับ แล้วสมมุติว่า test dot h เนี่ย ผมมีผมมีแบบนี้แหละครับ ก็คือว่าในนี้ผมก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับผม ผมจะ copy ตรงนี้มา ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วถ้าสมมุติว่าใน main เนี่ย ผมมี include แบบนี้ใช่ไหมครับ ผมมี include อีกอันนึง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น test dot h ถูกไหมครับ ดังนั้นปัญหามันก็จะเกิดขึ้นว่า ในเมื่อคุณ include header header หนึ่ง h เนี่ย ก็คือคุณมี struct แล้วก็มี point แล้วคุณมี struct point แล้วคุณก็มี print อยู่ในตรงนี้แล้วนะ โอเคครับ โปรแกรมมันก็โอเค compiler มันก็โอเค แล้วพอมาเจอบรรทัดนี้อีกที include test dot h ซึ่ง test dot h เนี่ย มันก็จะมีอันอื่นอีกใช่ไหมครับ มีอะไรเยอะแยะ แต่ว่ามันมีตรงนี้ครับ มันมี header หนึ่ง h แล้วก็ header หนึ่ง h มันมี point กับมี print ด้วย ดังนั้น มันก็จะไปลงเอยโดยการ redefine นะครับ ผมจะลอง run ตัวนี้ดูนะครับ ถ้าสมมติผมใส่ include uh, test dot h ผมจะลอง run ดู เห็นไหมครับ มันบอกว่า redefine struct point เพราะว่ามันมี struct point สองอันใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็มีอันนึง แล้วคือในในนี้ครับ ในนี้นะครับ ผมคุณเข้าใจครับ วิธีแก้ปัญหาไม่ยากครับ ก็คือว่าตรงนี้ เรามาทำตรงนี้นะครับ ก็คือใน header หนึ่ง h เนี่ย ให้เราทำการแบบนี้ซะ เฮ้ย compiler เชิญนั่งครับ compiler บอก โอเคครับ จะเรียกผมมาทำไม นี่นะ ดูให้ดีๆนะ ก็คือเราจะ define แบบนี้ครับ define อะไรครับ define header หนึ่ง h ตัวนี้เป็น symbolic constant นะครับ คือจะเป็นอะไรก็ได้ ขอโทษทีครับ จะเป็นอะไรก็ได้แล้ว symbolic constant เนี่ย โดยส่วนมากเขาจะเขียนตัวใหญ่กันก็คือ head แบบนี้นะครับ head h ก็คือ h แบบนี้นะครับ ที่ทำเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าโดยปกติเรา declare variable เนี่ย เราจะไม่ใช้ตัวใหญ่แล้วก็มี underscore แบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเราจะมาทำ define ตรงนี้ซะ ถ้าสมมติว่าในโปรแกรมเราจะไม่มีใครสร้างหรอกใช่ไหมครับว่า int int head แล้วก็ h อะไรนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราก็จะใช้ธรรมดาดังนั้น เราก็สมมุติว่าเราจะไม่ใช้ประกาศแบบนี้ใน variable ดังนั้น ถ้าเราทำตรงนี้มันก็จะไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราทำแค่นี้มันยังไม่พอนะครับ ผมจะกด Ctrl S แล้วผมจะลอง run ดูนะครับผม ผมจะลอง run ดู มันก็ยังบอกขึ้นว่า redefinition อยู่เลย ดังนั้นเราจะต้องบอกให้ compiler นี่นะ compiler ก่อนที่คุณจะมา define header dot h ของฉันเนี่ยนะ คุณมาดูนี้ก่อนนะ if not define แบบนี้นะครับ If not define define แล้วครับ h e a d head h ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ define ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการ define ตรงนี้ จากนั้นมันก็จะ end if นะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้ามัน define แล้วมันก็จะข้ามมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ n e n d n If เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ if not define header dot h ให้ทำการ define header dot h ถ้าไม่ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ให้ end if นะครับ ผมจะกด control s s นะครับ แล้วก็จะลองรันดู เห็นไหมครับ โปรแกรมรันผ่านทุกอย่าง เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้เอ่อ compiler มันวิ่งมาถึง โอเคครับ include iostream โอเค รับ iostream เข้ามา include header หนึ่ง h โอเค header หนึ่ง h ว่า if not define header ก็คือ define header โอเคครับ ในตรงนี้มันไม่เจอว่า โอเค compiler วิ่งมาเจอ อ่า ไม่มี header h ยังไม่มี header h ดังนั้นเราก็จะทำการ define header h มาไว้ในนี้ละ ปุ๊บ นะครับผม แล้วมันก็จะมาวิ่งมาถึงตรงนี้อีก test dot h ซึ่ง test dot h ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาเจอตรงนี้ include iostream โอเค ได้ แล้วก็ include header หนึ่ง h เอาละสิ แล้ว header หนึ่ง h บอกว่า ถ้าไม่ได้ define ตรงนี้ก็ define ตรงนี้ ถ้า define แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ดังนั้น ตรงนี้ก็หมายความว่ามันจะมีแค่ structure ตรงนี้อันเดียวนะครับผม ผมจะลองรันดู อ่า เห็นครับ ทุกอย่างก็ถูกต้อง แล้วต่อจากนี้เรามาดูcode block กันก่อนเลย ถ้าสมมติว่าผมจะสร้าง header ใหม่อีกอันนึง ผมก็ไปที่ file new แล้วก็ file แล้วก็ header หนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเป็น next full path ก็จะเลือก สมมติว่าตรงนี้เป็น test สอง แบบนี้นะครับ .h ซะ แล้วจากนั้นกด save โอเคครับ finish เห็นไหมครับ code block เขาก็ทำให้เหมือนกัน if not define s สอง h เนี่ย include เนี่ย อันนี้ก็คือ symbolic constant ที่เขาตั้งมานะครับ ให้ทำการ define ตรงนี้ อย่างนั้นก็ end if ตรงนี้เราก็จะทำอะไรก็ได้ครับ เราจะเป็น define ใส่ function prototype ใส่ structure declaration ใส่ class declaration ใส่ template declaration หรือว่า inline function ก็ได้นะครับผม เอาละครับ แล้ววิดีโอนี้มีสงสัยอะไรสอบถามได้ข้างล่างนะครับ แต่ผมหวังว่าคงไม่มีใครสงสัยหรอกครับ เพราะว่าผมอธิบายจากใจจริง ๆ เลย เอาละครับผม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดี